เราให้ความสำคัญตั้งแต่แรกวิธีการฉีกก็เป็นเทคโนโลยีพิเศษของเราไอ้ยื้อยื้อเหนียวเหนียวติดติดเนี่ยนะอันตรายละเป็นเรื่องแน่นะหกคือจริงๆเนี่ยเราให้ความสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าการแกะเนื่องจากมันเป็นน้ำปลาพริกกลิ่นมันจะแรงใช่ไหมเวลาฉีกถ้าฉีกไม่ดีเนี่ยมันเหนียวหรืออะไรเงี้ยมันกระชอกขึ้นมาเลอะมือนี้ลูกค้าจะบ่นดังนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญตั้งแต่แรกวิธีการฉีกแล้วเราก็มีการวิจัยเรื่องของตัวเนื้อฟิล์มที่ทำให้ฉีกง่ายแต่ยังคงเก็บรักษาเรื่องของกลิ่นไม่ให้มันออกมาจากซองได้อะไรเงี้ยก็เป็นเทคโนโลยีพิเศษของเราที่ทั่วไปน่าจะลอกเลียนลำบากเหมือนกันเพราะว่านี่เราพัฒนามากับซัพพลายเออร์เรามาตั้งแต่ต้นคือฉีกปุ๊บเนี่ยมันจะฉีกพึดออกมาอย่างนี้เลยนะมันจะลื่นมากไม่ใช่แบบต้องมานั่งยื้อไอ้ยื้อยื้อเหนียวเหนียวติดติดเนี่ยนะอันตรายแล้วเวลาไปกินบนรถบนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นเรื่องแน่นะหกจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยส่วนมากเลยนะจะไม่ค่อยรู้ด้วยว่าการฉีกน้ำปลาพริกของเราเนี่ยฉีกยังไงส่วนมากลูกค้าเห็นฟันปลาข้างบนลูกค้าจะฉีกข้างบนแล้วก็มันก็จะฉีกยากแต่นี่ก็ยังถือว่าฉีกง่ายนะเนี่ยเราฉีกออกมาก็ยังถือว่าง่ายแต่จริงๆแล้ววิธีฉีกที่ถูกวิธีคือมันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ฉีกด้านข้างนี้ก็จะออกมาเลยแล้วเวลาเราเทก็จะเทง่ายอันนี้ฉีกอย่างเงี้ยมันมีโอกาสโดนมือโดนอะไรเงี้ยมันจะเทลำบากดูลูกศรนี้ไว้ฮะเวลาฉีกก็ลองฉีกดูครับง่ายๆเลย